เดี๋ยวรอบนี้มาดูสามหกครับ โอ้ พุ่งนะพี่น้อง โอ้ สุดจัดครับ โอ้พลังสามหก ถึงที่ครับพี่น้อง มาตรฐานมาก FXZ ครับสามหกศูนย์ ชื่อเสียงแรงนามมันเขานี่ไม่ธรรมดา โอ้อันนี้เอาดินแดงมาครับ <laughs> สบายสบายครับสามหก ไม่ว่าจะออกได้ไหมเนี่ย เข้าไปอย่างลึกเลย โอ้ โอ้ ใส่เต็มเหนียวครับ <laughs> ไหนแค่นี้เลยมั้ง เดี๋ยวเราไปโคกล้วยก่อน แรงมากครับ เฉพาะ แม่หนึ่งนี่ก็กี่ตันเลยสิบตันขึ้นหมด ฝั่งข้างหลังอีก โอ้บรรทุกมาเนี่ยเป็นเกือบยี่สิบตันนะ ผมว่า เดี๋ยวมาลงดินหนืดอีก โอ้ดินสีแดงนี่สวยมากครับ บนลูกรัง เอา ออกตัวครับ ถ้าเรื่องพุ่งนี่ก็พุ่งดีครับแต่ว่าถ้าเจอหนืดนี่ เหมือนจะขาดใจนะอิสุ หรือยังไง คิดเหมือนผมไหม ถ้าเป็นฮีโน่นี่เนิบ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 เลย เอาข้างหลังก็ดันครับ ดันท้ายช่วยไมโคร โอ้ไปแล้วไปแล้ว นืด นืด โอ้นืดครับ โอ้น่าจะไม่ไหวนะผมว่าลงลึกครับ เดี๋ยว แมคโครเคลียร์ตรงนี้ก่อน <laughs> คันแรกก็นิสสันผ่านไปครับ แต่นิสสันนี่ถอยเข้ามานี่หมดแรงแต่พอได้ดำลูกไปนี่ออกได้ครับนิสสัน อันนี้อิสุ เข้าได้แต่ออกไม่ได้ครับ โอ้ โอ้เหม็นเหม็นคลัด เหม็นไหมเลย เดี๋ยวเคลียร์ดินตรงนี้ก่อน เขาให้บรรทุกได้น่าจะไม่เกินห้าสิบตันนะรถพ่วงรวม รวมหัวรวมหางรวมแม่รวมลูกครับ รวมรถ ใช่ไหมผมพูดถูกไหม ให้น้ำหนักไม่เกินห้าสิบตัน รวมแม่กับลูกนี่ ประมาณกี่ตันครับ ผม ไม่ค่อยรู้นะ ประมาณสิบไม่ถึงยี่สิบตันหรอกมั้งน่าจะสิบกว่าตันครับ สิบเจ็ดสิบแปดหรือเปล่าประมาณนี้ ก็แล้วแต่ แล้วแต่หัวหางนะครับว่าเขาสร้างมาจากไหน นะครับกระบะสูงกระบะใหญ่ครับ กระบะเล็ก กระบะสั้นก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าเป็นประมาณนี้น่าจะไม่หนักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ไม่ใช่ ตัวคอกสูงครับอันนี้เป็นคอกเตี้ย ใส่มาบะ อันนี้เจออิสุแล้วเจอนิสสันแล้ว เอจะมี มีฟูโซ่ด้วยครับ มีมิซูบิชิแล้วก็ จะมีฮิโน่อีก โอ้มีทุกค่ายแหละทีมงานนี้ สินเจริญ เดี๋ยวดูแกดันครับสักครู่หนึ่ง เอา ได้ท่าแล้วครับ เอายังคุยยังคุยอยู่ ยังไม่หมดครับคุยก่อน มันติดกระบะครับ ต้องเอาลงให้คุ้มครับเพราะว่าวิ่งไกล แต่ดินอย่างนี้เนี่ยแน่นดีนะนี่ เหยียบไปเหยียบมาเนี่ยแน่นเลยครับรถเข้าได้อยู่นะ ต้องต้องดันแม่ครับ ผมคิดว่านะ หรือยังไง เอาลูกลงก่อนครับ แมคโครต้องดันตัวแม่เพื่อที่จะให้ออกไปหรือเปล่าเราจะทำอย่างนี้หรอ น่าจะปลอดภัยกว่านะ อ่ะดันลูกแล้วพี่น้อง ขึ้นไหม โอ้ขึ้นอยู่ครับ เอาน้ำหนักมาลดแล้ว โอ้แต่ว่าตรงนี้ลึกมาก เดี๋ยวไปตัดท่อนก่อนครับเดี๋ยวดู ตัวแม่มา จะไปตัดตรงไหนนะ โอ้ไม่พ้นครับไม่พ้น อ่ะรอสักครู่ครับ ทำทางก่อนทำทางก่อน หลังจากที่ ไปถอดลูกมาแล้วครับ อันนี้แม่เดียวกูต้องพุ่งแล้วพี่น้อง อีสุต้องพุ่งครับ โอ้ เอาส่งถึงเราก็ต้องส่งถึง โอ้ ลึกจัด โอ้นำเร็วมากครับ อืม ประมาณนี้ครับพี่น้อง พลังเหลือๆถ้าไม่หนืดนะ <laughs> อืม มาตรฐาน เรียบร้อยครับ <laughs> FXZ สามหกศูนย์ ISUZU DECA อ่ะ อีสุก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวรับชมยี่ห้อต่อไปครับในคลิปหน้า ขอบพระคุณไปอย่างมากที่เข้ามาตามรับชม ให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ